เห็นตูดแล้วครับท่านผู้ชม เห็นตูดแล้ว เห็นตูดแล้ว เห็นตูดเฟอร์รารี่แล้ว
It's on, baby. No.
เฮ้ย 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 มีลุ้นครับผม มีลุ้นครับ
The rolling
เอ้ย
<laughs>
แสงเว้ย แสงเว้ย
Damn, baby. That sounds sexy. Uh.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อู๋หลู Channel นะครับ เกมมือคนเมืองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Civic นะครับผม Type R นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับท่านผู้ชม เป็นโฉม สองพันสิบแปด นะครับผม ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะครับผม เพิ่งทำ quest ได้เราได้มานะครับผม ใน store รถไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะเอา Civic คันนี้นะครับผม ไปแต่งนะครับผม แล้วเราจะไปวัด top speed กันว่า top speed จะเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราไปบ้านเราก่อนนะครับผม บ้านเราอยู่ไหน ไกลๆนี่ครับผม ไป ไปเลยครับผม หิมนี่บ่ได้ครับ พอเราแต่งเต็มแล้วเราก็จะไป test drift เหมือนเดิมนะครับผม ว่ามันจะ drift ได้ไหมนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะได้นะครับผม ไป สองกิโลเมตร นี่เป็นสภาพเดิมๆนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ครับ
In four hundred meters, turn right.
วันนี้เรามาอยู่ในฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชม อี พี ที่แล้วเป็น อี เค ไนน์ นะครับ เราไม่ได้อยู่ในฤดูหนาวนะครับ ไป
Turn right. In one hundred meters, turn right.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เบาหน่อยลูกพี่ ขี้ข้างโบ๊ะครับท่านผู้ชม แบบเป็นยังครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เข้าอู่ เข้า เข้าบ้านเราไปซ่อมนะครับผม ไป เฮือภัยครับ เฮือภัย วันนี้อารมณ์ดีครับผม
In four hundred meters, turn right.
เสียงอย่างลั่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
Turn right.
ดิฟไป เอ
In two hundred meters,
อ ดิฟยัง ไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชม
turn right. Turn right. You have arrived at your destination.
อ่า เข้าไปเลยครับ อ่า เข้าบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ไปไปไปลุยกันเลยครับผม ไปเลย การาด อัปเกรดนะครับ tuning custom เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเซตช่วงล่างกันก่อนนะครับผม ช่วงล่าง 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 นี่เป็น Race Danry Drift นะครับผม เราจะเอาไป drift กันด้วยนะครับ เราใส่ช่วงล่าง drift ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลย นี่ทีหลังครับทีหลัง ต่อไป body ด้านนอกครับผม ไป มีอยู่สองชิ้นนะครับผม ใส่ได้มึงเอี้ย โอ้โห แย่ แย่ครับผม อืม โอ้ย สปอยเลอร์ สปอยเลอร์เดิมกับงามแล้วครับท่านผู้ชม มันมีมาเราก็ใส่ไปเลยครับ ไม่เป็นไร ก็สวยโย ไป ต่อไปเป็นแม็กนะครับท่านผู้ชม แม็ก แม็ก เปลี่ยนแม็กก็น่าจะหล่อขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ว้าว นี่ท่านผู้ชม อยากให้แต่งรถอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเลือกแม็กกันก่อนนะครับ ผมอยากได้แม็กก้านนะท่านผู้ชม ใส่แม็กก้านดีไหมครับ ก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อ นี่ก็สวยนะครับ บี บี เอส นี่ก็สวย เอ้ย ไม่ใช่ บี บี เอส สิ โอเค วันนี้ผมไม่เลือกมากครับ ผมใส่ลายนี้เลย โอเคครับท่านผู้ชม สรุปเราใส่ลายนี้ครับ ไม่เป็นไร ลายนี้ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ ใส่ยางครับผม เราจะไปดิฟเราใส่ยางหิมะดีไหมครับ อืม ใส่ยางธรรมดาดีกว่าครับ เพราะเราจะไปดิฟ ลายนี้นะครับผม หน้ายางนะครับ กว้างสุดไปเลยครับผม ไป ความล้นเหรอครับ ด้านหน้าเอาแค่นี้พอครับ แต่ด้านหลังเอาสุดๆนะครับ ใส่ไป เออ เดี๋ยวก่อนเราแต่งเครื่องนะครับ เราดูก่อนว่าตอนนี้รถมัน นี่เครื่องอะไรเนี่ย หนึ่งจุดหก ดิส เทอร์โบแรลลี่ ไม่ใส่นะครับผม ตอนนี้รถเป็น อ๋อ ตอนนี้รถเป็นขับหลังอยู่แล้วครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไป เรามาแต่งเครื่องยนต์กันเลยนะครับผม ไป ใส่ไป จัดเต็มหมดเลยนะครับ ไปเลย Civic เราต้องแรงนะครับผม ไป เต็มระบบครับท่านผู้ชม ไปเทอร์โบ โอ้ ใส่ตัวนี้ไปเลยครับผม อินเตอร์คูลเลอร์ ใส่ไป ใส่ไปครับ จัดเต็มเต็มระบบ เบรกนะครับ เบรกนี่กับงามไม่แล้วเลย ใส่นี่ดีกว่าครับ มันดีขึ้น ช่วงล่างเซตเรียบร้อยแล้ว ใส่ไป ใส่ไป ครัส เฟียงเกียร์ ใส่ไป โอเคครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายครับ เจ็ดหมื่นเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ ใส่ไปเลย โอเค เรามาดู Design and Paint กันนะครับ ใครทำลายอะไรไว้บ้างเรามาดูกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรารอมันโหลดลายนะครับ โอ้โห นานมากครับ กว่าลายที่เขาทำไว้จะขึ้นมานะครับผม นี่ครับ นี่คือลายที่ทำไว้นะครับ จะมีประมาณนี้ครับ นี่คือลายแนะนำครับ ยอดนิยมครับผม แต่เราก็ search อยู่ search ได้อยู่นะครับ แต่มันช้าครับ ช้ามาก ช่วงนี้ระบบ Forza เป็นอะไรไม่รู้ครับ ช้ามากเลยครับผม เฮ้ย คาคารอสครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองใส่ลายนี้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่สปรูน ใส่ลายนี้ดีกว่านะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อนนะครับ ว่าจะถูกใจไหม วิวคาร์นะครับผม เยลู <laughs> ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ได้อยู่นะครับ โอเค ผ่านผ่านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรถเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ ผมแฟนดราก้อนบอลอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ไป อ่าท่านผู้ชม ฟิลจัดนะครับผม อ่าเราลองฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงเทอร์โบท่านผู้ชม อ่า โอเค แรงเอาเรื่องอยู่ครับ เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งตัดสินนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดทางตรงกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไป ลุย ไป โกคูมาแล้ว โกคูมาแล้วครับผม ไป
In four hundred meters, turn left. Turn left.
เอาเกียร์ครับ ไปดิฟ อู้ ห้ามจน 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 เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้ย เสียหมด เสียหมด เดี๋ยวก่อน เรายังไม่คุ้นเคยนะครับ เรายังไม่คุ้นเคย เรายังไม่คุ้นมือครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป ลุยต่อ โอ้ สองร้อยปลายเฮ้ย
At the roundabout, take the first exit.
นะ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ที่ลองรถประจำของเราครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องซ่อมรถก่อนครับ <laughs> เอารถคันอื่นออกมาก่อนนะครับผม คันนี้ก็ได้ออกมาก่อน โอเค แล้วก็เอา Civic ออกมานะครับ แล้ว Civic ของเราก็จะใหม่เหมือนเดิม ไป มาแล้วครับผม Civic โกคูของเรา อ่ารอเราเอาการครับผม วันนี้เราไม่มาแนวคลีนคลีนครับ เรามาแนว
You have arrived at your destination.
แนวอนิ เมะครับ ไม่รู้ว่านักบอลเขาเรียกว่าอนิเมะหรือเปล่านะครับผม อย่างรอครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปวัด เฮ้ย เธอด้านหน้าเหมือนจะมีวงกลม จะมีวงเวียนนะครับ มีไหม มี มี มีวงเวียน เดี๋ยวเราผ่านวงเวียนไปก่อนนะครับ เราค่อยลองครับท่านผู้ชม เฮ้ย อย่า อย่าชนครับ อย่าชนครับผม อ่า ถึงแล้วครับผม ทางตรงแน่นอนครับ คราวนี้ จอด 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 เฮ้ย เสาไฟมันบัง อ่า ถอนเกียร์ครับผม โอเคนะครับผม พร้อมแล้วก็ ใส่เกียร์ว่าง เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ่า เราจะไม่ปล่อย นับถอยหลังนะครับ เราจะ ปล่อยตัวแบบโกคูครับท่านผู้ชม คาเม เฮ้ย มีคู่แข่ง คาเม คาเม ก็ไป วัดมาครับ โอ้ หมา มากับลูกพี่ ไป ดูว่าเขาจะตามมาหรือเปล่านะครับผม เอา โอ้สองร้อยปลายปะ สองร้อยปลายปะสองร้อยเก้าสิบเว้ย เอาเรื่องวะ พลังโกคูครับท่านผู้ชม พลังโกคูครับมาแล้ว พลังโกคู โอ้สามร้อย สามร้อยสามสิบ พอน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 โอ้โหแสงว่ะ ฟอร์รารี่แสงว่ะ ดัน ดัน ดันครับ ดันครับ ดันไป ตามครับ ตาม ซีวีครับ ดันฟอร์รารี่ครับ ไปแล้ว ไป เห็นตูดแล้วครับท่านผู้ชมเห็นตูดแล้วเห็นตูดแล้วเห็นตูดเฟอร์รารี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นครับผมมีลุ้นครับ เอ้ย แสงเว้ยแสงเว้ย เฮ้ย เย็ดเค เอ้ยฮัลโหลโอ้ยอย่างมันครับท่านผู้ชมอย่างมันครับบอกเลยอย่างมัน เดี๋ยวมีรอบสองเดี๋ยวมีรอบสองครับ โอ้โห หรือจะเอาครับผม อีกรอบไหมครับท่านผู้ชมอีกรอบไหมอีกรอบไหม เห็นรอบก็ลูกพี่ โอ้ไปไหนเฮีย เฮ้ยเขาหายครับท่านผู้ชมเขาหายไปไหนไม่รู้ เขามาแล้วเขามาแล้ว เฮ้ย รถสเปคเดียวกันแล้วครับผมเหมือนจะเป็น อาร์ สามสาม ครับท่านผู้ชม เอาก็บะเอาเอาก็บะมา ไป three two one มาตามมาลูกพี่ เออรถมาแหงก็วะ เอาปะ เอา เออเรียบร้อย โอ้ โอ้ เป็นจะได้ห้องน้ำ โอ้ดาบายูมา มาคือแกตั๋วเอาไหมเอาไหมสวยมา ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายรูป เออ เออมาช็อตสวยๆครับท่านผู้ชม เออแชะไป เอ่อพิมพ์ว่า R แล้วกันนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ จำง่ายๆครับจำง่ายๆ ไปไปไป เซฟไว้ครับเซฟไว้เป็นความทรงจำครับผม ไปกลับไป ไหนเหียลูกพี่ เฮ้ยเพื่อนเราห่างมันจะหายแล้วครับท่านผู้ชมหายไปไหนเอ่ย เพื่อนเราหายไปแล้วนะครับผม เพื่อนเราหายไปแล้วนะครับกำลังมันเลยนะครับเฮ้ยมันอยู่อยู่ด้านหน้าเรา ตัวไปตัวไปตัวไป ไหนอะ อุ้ยอยู่ด้านหน้าเขานี่นี่ทำไมเขาไม่เห็นอะ อ่าเจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว วัดไหมครับผมวัดไหมครับ วัดไหมครับผม เออ เขาเอานะครับผมเขาเอานะครับ ไปเลยต่อไปก่อนนอกลูกพี่ ไป เออ เฮ้ยมันแห้งว่ะ มันแห้งว่ะท่านผู้ชมมันแห้งว่ะ มันแห้งว่ะ มันแห้งว่ะ จะสู้เขามาได้ครับผมโอ้ย ตามมาลูกพี่ ตามไม่ทันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราผ่อนรอนะครับผม <laughs> เขาอยู่ตูดเรานะครับ เคยมาแล้วมาแล้วอย่าชนนะลูกพี่ เออ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลาไปกับ บรรยากาศ เฮ้ยเขาเหมือนเขาจะเอารถมาครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลาไปกับการแข่งกับเพื่อนของเรานะครับ ไม่ใช่เพื่อนของเราครับ เพื่อนเราในแมปครับ ใครไม่รู้ครับผม เราคอมมาจะเอารถจังไหม จะสู้ Civic คาคารอตได้ยังไงครับ นี่อย่างนี้ โอ้โห ซุปเปอร์ครับผม ได้กับลูพีมา ผมต่อเวลาครับท่านผู้ชม เออไปกันไปก่อนกันได้มา ตัวไปเอ่ะ ใส่ เอารถมันแห้งครับท่านผู้ชมรอบนี้ เอาปะ เอาสู้ป่าแห้งแต่เฮ้ยหันก้นเลยว่ะ เออ โอ้ อือหือ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะหายไปแล้วนะครับ เห็นในแมปแล้ว อย่างนั้นก็อยู่ด้านหน้ารอเราครับ โอเคครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เพื่อนเรานะครับ มันไป ที่เราไม่เจอเพราะว่าเขามารออยู่ด้านนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ เราจะเอา Civic คันนี้แหละครับ ไปวัดกับเขาครับผม นี่มีเต๊กแกลูกพี่ อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับผม คันนั้น คันนี้อย่างวะ มา three two one มาออกก่อนแล้วครับผม โอ้รถมันแห้งครับท่านผู้ชม ไป ไปต่อครับผม ไปต่อ รถเอาได้ปลายรถเอาได้ปลาย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ อ๋อ เออมาวะนี่ โห เอา เรียบร้อยหนึ่งศพ แต่รถข้างหน้านี่แรงจริงครับท่านผู้ชม รถอะไรอย่างว่าไม่ได้รู้ว่ะ เอาเอามีไหลแล้วครับผมเราไหลมาแล้วครับผม ไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้ว หรือจะเอาลูกพี่หรือจะสู้ Civic เรียบร้อยหนึ่งศพ โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้เราชนะใสๆแล้วครับผมใสๆขาวสะอาดเลยครับผม อ่า โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้จริงๆแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอู๋หลูด้วยนะครับเกมเมอร์คนเมืองนะครับก็จะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ